สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำไอติมเผือกถั่วตัดผักชี สูตรนี้จะได้เนื้อเผือกแบบแน่นๆ หอมเผือกหอมผักชี อร่อยหวานนุ่มละมุนไปหมดเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของเผือกหอมหั่นชิ้นค่ะ โดยกวางจะปอกเปลือกล้างเผือกให้สะอาด หั่นชิ้นและเอาใส่ลังถึงไว้ค่ะ จะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 20 นาทีนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของน้ำกะทิ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด เกลือป่น และสีผสมอาหารสีม่วงค่ะ เผือกที่นึ่งไว้ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาลงจากเตาและเอาใส่โถปั่นไว้เลยนะคะ และจะแบ่งใส่น้ำกะทิลงไปนิดหน่อยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะใส่สีผสมอาหารสีม่วงออคิดลงไปค่ะ ค่อยๆเติมทีละนิดจนกว่าจะได้สีตามที่ต้องการเลยนะคะ ของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นกวางจะเอาแป้งข้าวโพดมาใส่ในน้ำกะทิที่เหลือนะคะ และคนๆผสมให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามาเทกองผ่านกระชอนใส่หม้อที่จะใช้ต้มนะคะ และเอาเผือกที่ปั่นเตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และควรจะตั้งไฟอ่อนคนๆตลอดเลยค่ะ ต้องคนๆให้ทั่วก้นหม้อด้วยนะคะ คนๆมาสักพักหนึ่งน้ำเผือกเขาจะข้นหนืดขึ้นประมาณนี้ ได้หนืดๆเงาๆก็ใช้ได้เลยค่ะ ยกลงจากเตาแล้วคนๆต่อให้คลายร้อนนะคะ คนๆมาสักพักแล้วพออุ่นขึ้นก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเทใส่กล่องหรือกระปุกที่เพื่อนๆมีก็ได้เลยนะคะ ได้แล้วจะเอาพักไว้ให้เย็นเลย ได้แล้วก็จะใช้เป็นแผ่นฟิล์มคลุมไว้ค่ะ และจะแช่ฟรีซทิ้งไว้1คืนนะคะ ก่อนจะเสิร์ฟจะมาเตรียมในส่วนของถั่วตัด แผ่นปอเปี๊ยะหรือแผ่นโรตีสายไหม และผักชีค่ะ โดยถั่วตัดกวนจะหักๆแล้วใส่เครื่องปั่นไว้ค่ะ และจะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ไอติมเผือกที่แข็งแล้วจะได้แบบนี้เลยค่ะ ใช้ที่ขูดไอติมขูดจะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ขูดให้ลูกแน่นๆได้ตามชอบเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะแผ่นปอเปี๊ยะหรือแผ่นโรตีสายไหมมาวางค่ะ ตักถั่วตัดที่บดไว้มาวาง ตามด้วยไอติมเผือกของเราค่ะ และผักชีค่ะ จับแป้งม้วนห่อคลุมไอติมเลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกวางตัดให้ดูค่ะ น่ากิน สูตรนี้จะหอมเผือกหอมผักชี หวานนุ่มละมุนไปหมดเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆเราไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย